อันนี้คือรับประกันอยู่เลยใช่ไหมพี่ว่าแบบทุเรียนป่าละอู
ส่วนเองอะพี่
สวนเอง
อ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้ ผม Nai Thitiwat ครับ วันนี้อยู่ที่ เมื่อกี้แปลกหน้ามัน
ปีนี้ตัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดพฤษภา
ขึ้นไปน้ำตกป่าละอูชั้นที่สองนะครับ ครับตอนนี้อยู่ที่ ป่าละอูนะครับ มาซื้อทุเรียนป่าละอูครับ นี่ครับสวนลุงน้อยป่าละอู เดี๋ยวไปดูกัน ผมคงจะไม่ได้ อันนี้คือรับประกันอยู่เลยใช่ไหมพี่ว่าแบบทุเรียนป่าละอู
ส่วนเองอะพี่
สวนเอง
อ๋อสวนของ
อันนี้คือได้ อันนี้ทำมีป้ายรับประกันเลย
ครับ
อ๋อ
ส่วนเราเองพี่
เหรอแล้วมัน มันต่างกันยังไงกับทุเรียนทั่วไปอะครับ
ทั่วไปถามว่าที่นี่หวานมันกว่าละเอียดกว่า
หวานมันกว่าละเอียดกว่า
อ่า
อ๋อ
รสชาติต่างกันมากของเราจะหวานมันละเอียดกินแล้วก็เหมือนไอศครีมพี่
อืม อ๋อ
ของเราจะไม่มีเส้นใหญ่เฉพาะของป่าละอูแท้ๆนะ
อืม อ่าฮะ
ถ้าเป็นของลายปลาเด้งลายขึ้นปานอย่างนั้นเราไม่รู้
อ่ะยิ้มให้หนูหน่อยค่ะหนูขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะหนึ่งสองสาม
ไม่รู้อ๋อ อันนี้ซื้อใช่ไหมอ่ะ
ซื้อสิมาขนาดนี้เราไม่ซื้อได้ยังไงล่ะ
ซื้อต้อง ต้องจัดเลยใช่ไหม แฟนผมนี่มาแบบ อยากกินทุเรียน
ไม่มีพี่ไม่มีแล้วนี่ผมออกมาขายตำรวจที่ขายอยู่ในสวนอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ยที่ที่แล้วผมก็ตัดไปประมาณห้าสิบลูกก็ขายในบ้านอย่างเดียวไม่ได้ออกมาหรอก
อืม ครับ
นี่เรานัดลูกค้าผิดเราคุมแม่บ้านคุมเขาว่ามันสุกก่อนไง
เดี๋ยวหนูขอ
อืม
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
นี่ดีฟ้านู่นข้างข้างนู่นดีฟ้า
หืม
บานใหญ่นู่นนี่
อืม
นั่นนั่นตรงนั้นเลยนั่น
อ๋อ นี่สวนลุงน้อยป่าละอู
นั่น
อ๋อ รับประกันคุณภาพเลย
อ๋อมีเบอร์โทรด้วย หนูจะถ่ายรูปทุเรียนนี่แหละค่ะ ได้นะกำลังดีเลย <laughs> เท่าไหร่แล้วเนี่ยลูกเนี่ย ห้าร้อยจ้า
สองโล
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 ห้าร้อยสี่สิบจ้าลูก
สอง อืม
ลุงใจดีลุงไม่แถมไม่หนูเลยเหรอ
ว่าแล้วก็จัดไปสองโลครับ
สบาย
ห้าร้อยกว่าบาท เดี๋ยวดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า
เฉพาะส่วนนี้ที่ไม่มีขายนะที่ต้องแพง
ท่านลอง อ่า
ตอนนี้จะมาลองกิน
โลเท่าไหร่
พันสอง
เอ่อ
พันสอง
ทุเรียนป่าละอูนะครับ ผมไม่ค่อยได้กินทุเรียนเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรสชาติยังไง
นู่นจะต้องมาทุเรียนปีต้น
แต่โอเคจะลองกินดู
ประมาณเดือนไหนคะ
ต้นปี ปีนี้ตัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวหนูมา
อืม อร่อยครับอันนี้หวานมัน
ต้องโทรมาก่อนนะต้องโทรมาก่อนนะ
ค่ะอ๋อหนูมีเบอร์ค่ะหนูมีเบอร์
ที่แบบชอบแบบกรอบกรอบนอกนุ่มในด้วย
อ่าต้องโทรโทรมาก่อน
โอเคอร่อยเลยครับ
โทรมา
สายทุเรียนต้องลองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวหนูจะมากินค่ะ
แต่ผมชอบนะ
ไปแล้ว
แต่ผมว่าโอเคนะ ผมว่ากลิ่นมันไม่แรงอ่ะเพราะผม
ใช่กินไม่แรง
ไม่แรง
เออ
อร่อยด้วย
นะ
อร่อยอร่อยหนูชอบ
แต่ลุงก็เที่ยวทั่วลุงว่าจะมีที่ก็สายข้าวก็มีที่ ที่จะได้อย่างเราเนี่ย
อืม
รสชาตินะ
ค่ะ
ก็มีมีที่จานข้าวก็มี
หลายเม็ด
ก็ได้เยอะอยู่นะ หลายหลายหลายภูอยู่นะหลายเม็ดอยู่นะ
ก็หลายเม็ดอยู่
อือฮึ
ส่วนมากจะไม่จะไปบ้านเลยเอาเบอร์โทรส่วนมากจะขายในบ้าน
อ๋อ ครับสำหรับลุงน้อย
เดี๋ยว
เพราะว่า
ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าเราจะมีที่กิน
มีส่วนของลุง
ครับ
อ๋อ
เราจะมีที่นั่งกงนั่งกินเสร็จ
อ๋อ
แล้วมีผลไม้อย่างอื่นไหมครับลุง
มีเงาะมี
โอ้เดี๋ยวไป
เงาะมีมังคุด
เออ
บุฟเฟ่ต์ปีหน้าเดี๋ยวมาบุฟเฟ่ต์
นั่นมันจะเป็นมังคุดมี
อ่าฮะ
โอเคโอเค
ลองกองพี่ นะ
อ๋อ
ทุกอย่าง แต่ไม่เยอะปลูกปลูกปลูกไม่เยอะปลูกไม่เยอะ
ค่ะ บุฟเฟ่ต์นี่หัวแล้วเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ ซื้อมานั่งกินเลยซื้อมันมันเอาเปรียบเขาพี่
อ๋อ โอเคเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยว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 ปีหน้าเดี๋ยวหนูไปที่สวนเลยนะคะจะไปถึงที่เลย
นะ ครับ มันเอาเปรียบเข้าพี่ถามว่าเนี่ยบางคนเนี่ย
อือฮึ
ซื้อเงาะสองโลกินเงาะไป
ห้าลูกอ่ะ
ห้าลูก
อ่าฮะ
กินสิบลูกอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
เกือบครึ่งโลแล้ว
ค่ะ
แล้วมากินทุเรียนสองเม็ดเขาคิดตีละห้าร้อยพี่
อืม
อ่าฮะ
มันคุ้มกันไหมเนี่ย
ไม่คุ้มเนาะ
อ่าฮะ
อยากกินซื้อลูกนึงเลยทั้งโลพี่กินแค่นี้แกะเหลือกลับ
อืม
อ่า
พอบ้าน
อ่า
ค่ะ
ซื้อเงาะกิโลหนึ่งนั่งกินตรงนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่พอซื้อใหม่
ครับ
ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
มาเอาเปรียบชาวบ้านเขา
เดี๋ยวถ้าคราวหน้าหนูมาหนูต้องโทรมาบอกล่วงหน้าใช่ไหม
มาเลย ต้องบอกล่วงหน้าต้องจอง
ค่ะโอเค
อืม
จองวันที่แน่นอน
โอเคค่ะ
อ๋อครับครับ
นะ ต้องจองวันที่แน่นอน
ค่ะ โอเคเดี๋ยวหนูจะมากินโอเคค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่จองวันแน่นอนปุ๊บเราจะไม่มีสุขไว้รองรับ
อ๋อค่ะ
อืม
เฉพาะส่วนเราเราจะมีสุขรองรับ
ใช่
ค่ะ
อ่า เนี่ยวันสี่ร้อยหกถูกไหม
ค่ะห้าร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
โอเคครับ
จ้ะ
นะ
จ้า
เราจะมีสุขรองรับพี่มากี่คนพี่มาสามคนเอาสามคนสองลูกพอ
อืม
อืม
เดี๋ยวนั้นซื้อดึกกลับบ้านถ้าไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
อืม
อืม
เราจะเน้นอย่างนี้
ค่ะโอเค
แล้วเน้นให้เที่ยวสวน
อื
ครับครับ
ม
ไปเดินเที่ยวกันเอง
เที่ยวสวนข้างในเลย
ครับ
ในสวน
อ่า
ก็ดีนะมานอนกับแฟน
เลย
เออ
มาปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวหนูมา
แล้ว หมาหมามีที่พักข้างบ้งข้างบ้านเขามีรีสอร์ทพัก
อ๋อ อ๋อไม่แพงใช่ไหมคะ
อ๋อ
ไม่แพง
อ๋อ
คืนละแปดร้อยคืนละพันนึงก็มันเป็นห้องบ้าน
แปดร้อย ค่ะ
เดี๋ยวไม่แน่หรอกอาจปีหน้าอาจจะทำเป็นกลางกลางหนอนชายท่า
ค่ะ โอเคเดี๋ยวถ้าปีหน้ามาเดี๋ยวหนูจะโทรบอกลุงล่วงหน้า
อาจต้องโทรล่วงหน้านะ
ค่ะโอเค
โอเคครับขอบคุณมากนะครับลุงน้อยครับสวัสดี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 ครับได้แล้วครับ
ครับ ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ชอบค่ะอร่อยเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บอีกรอบ
ได้ทุเรียนกลับไปกินแล้ว
พี่ใส่กล่องหรือคานี่ครับ
ใส่กล่องครับ
ชุดละสามสิบบาท พี่ชุดเดียวพี่
เอาสองครับ
แต่ที่หนาวไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเหรอ
อ่ะพี่ขายสองที่กับข้างหน้าเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ครั้งที่แล้วมาผมไม่ได้กินลูกแย่งกินหมด
เยี่ยม
<laughs> อันนี้เราต้องมากินเองทุกอีกกล่องหนึ่งที่เหลือแบ่งให้ลูก ขนมถ้วยแล้วพี่ป้าแว๊ตใช่ไหมพี่ ป้าแว๊ตบ้านเขาเต่า สวัสดีครับผมนายครับจากช่องในเวิร์คครับ วันนี้มาอยู่ที่หน้าวัดเขาเต่าครับ ไม่ได้ไหว้พระ แต่มากิน ขนมถ้วยครับ ซื้อมาแล้วครับ
บวกกับขี้ด้วย
อ่า หน้าอยู่หน้า วัดถ้ำเขาเต่าครับ ร้านอะไรนะป้าแว๊ตนะครับ ก็อร่อยครับ ครั้งที่แล้วมากิน แต่ผมไม่ได้กินครับ ลูกแย่งกินหมด คนข้างหลังนะครับ แย่งแย่งของผมกินหมดเลย ผมเลยมากินคนเดียว
หนูไม่ได้แย่ง
โอเค เดี๋ยว ไปหาที่กินดีๆสักที่หนึ่งก่อน โอเคครับ ไปก่อนครับ อ่าครับ เดี๋ยวมากินครับ ขนมถ้วยร้านป้าแว๊ตครับ เมื่อกี้มีเด็กบอกวันป้าแอลอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ กะทิแตกหน้ามันๆ อืม รสชาติดีครับ หวานเค็ม กินแค่กินแค่ ถ้วยเดียวก่อน สำหรับคลิปนี้ ชวนมา กินขนมถ้วยนะครับ ร้านป้าแว๊ต โอเคครับ เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อน